สนับสนุนรายการโดย งานอาเซียน Sustainable Energy Week สองพันยี่สิบสี่ หกสิบสาม ปีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค Digital Grid and Green Energy สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับพลังงานไทยใหญ่อุดมกับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์นะคะจันทร์ ยี่สิบสอง เมษายนนะคะท่านผู้ชมคะบิลค่าไฟได้รับกันแล้วใช่ไหมคะบิลค่าไฟเดือนเมษายนนี้ดิฉันก็ได้รับมาแล้วเหมือนกันหยิบบิลค่าไฟมาดูตกใจหลายๆคนเชื่อว่าตกใจกันทั้งประเทศเพราะเห็นค่าไฟในบิลแล้วโอ้โหทำไมมันมากกว่าเดือนที่แล้วเกือบเท่าตัวมากกว่าเดือนที่แล้วครึ่งหนึ่งก็มีนะคะบางบ้านบ่นบอกว่าเอ๊ะค่าไฟก็หน่วยละสี่บาทสิบแปดสตางค์แล้วเครื่องปรับอากาศก็เปิดไม่เยอะทำไมบิลค่าไฟมาแล้วราคามันพุ่งทะยานสูงขนาดนี้มีหลายปัจจัยค่ะดูกันเลยปัจจัยแรกนะคือบิลค่าไออัตราค่าไฟบ้านเราเนี่ยหน่วยละสี่บาทสิบแปดสตางค์ก็จริง แต่ถ้าคุณยิ่งใช้ไฟเยอะมันเป็นอัตราก้าวหน้าพอเป็นอัตราก้าวหน้าพอใช้ไฟมากขึ้นมากขึ้นหน่วยหลังๆหน่วยท้ายๆเนี่ยมันไม่ใช่สี่บาทสิบแปดสตางค์แล้วนะมันเป็นอัตราก้าวหน้านั่นเองนะคะทำให้เรานั้นจ่ายค่าไฟเพิ่มมากขึ้นบางคนบอกโอ้โหเพิ่งกลับจากเที่ยวสงกรานต์กระเป๋าเงินก็เบาไปทุกทีไปทุกทีแล้วเนี่ยค่าไฟที่ได้รับมา สี่พัน ห้าพัน แบบนี้เนี่ยจะค้างค่าไฟได้กี่เดือนอ่าดิฉันไปตามดูในเว็บไซต์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเลยปรากฏว่าเขาให้ค้างค่าไฟได้ค่ะท่านผู้ชมคะแต่ฟังชัดๆก่อนนะข้อมูลจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ระบุว่า พี อี เอ เนี่ยสนองตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยลดภาระและบรรเทาค่าใช้จ่ายแก่กลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยขีดเส้นใต้คำว่าใช้ไฟไม่เกินสามร้อยบาทต่อเดือน ไม่เกินสามร้อยบาทต่อเดือนสามารถค้างค่าไฟได้ไม่เกินสามเดือนค่ะย้ำว่าใช้ค่าไฟไม่เกินสามร้อยบาทนะถ้าคุณใช้มากกว่านี้คุณค้างค่าไฟคุณจะถูกใบสีฟ้าๆส่งมาหาคุณที่บ้านก็คือใบแจ้งเตือนว่าคุณค้างค่าไฟให้คุณรีบจ่ายมิฉะนั้นแล้วคุณมีสิทธิ์ถูกตัดไฟได้นะคะอันนี้ก็มาย้ำให้ฟังกันนะคะถ้าสงสัยก็สอบถามไปที่ พี อี เอ Contact Center หนึ่งหนึ่งสองเก้า นะคะเพื่อที่จะสอบถามรายละเอียดนะคะแต่ย้ำว่าถ้าใครคิดจะค้างค่าไฟถ้าคุณใช้ไม่เกินสามร้อยบาทค้างได้ไม่เกินสามเดือนถ้าใช้มากกว่านั้นต้องจ่ายภายในสิบวันหลังจากรับบิลค่าไฟใบนี้นะคะจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจากการไฟฟ้านครหลวงได้รับมาก็ต้องจ่ายภายในสิบวันค่ะอ่ะตอนนี้พีคก็คือการใช้กระแสไฟฟ้าสูงสุดของประเทศไทยเนี่ยอยู่กลางคืน เอ๊ะทำไมพีคมาอยู่กลางคืนในอดีตเนี่ยพีคมาอยู่ช่วงบ่ายๆก็มีนะคะปรากฏว่าที่พีคไปอยู่กลางคืนเนี่ยการใช้ไฟฟ้าสูงสุดเพราะว่าหนึ่งอุณหภูมิที่ร้อนสะสมนะคะทำให้เราเปิดเครื่องปรับอากาศนะเครื่องปรับอากาศเปิดกันมากขึ้นมีทั้งพัดลมระบายความร้อนเปิดแอร์กันมากขึ้นนะคะก็ทำให้พีคไปอยู่ตอนกลางคืนนั่นเองค่ะแล้วหัวใจสำคัญเนี่ยก็คือว่าการติดตั้งโซลาร์เซลล์หรือว่า solar rooftop เนี่ยตอนกลางวันก็ใช้ไฟจาก พลังงานแสงอาทิตย์นะคะแต่พอตอนกลางคืนไม่มีแสงอาทิตย์ก็กลับไปใช้ไฟหลวงก็คือไฟที่มาจากสายส่งของสามการไฟฟ้าทำให้การใช้ไฟตอนกลางคืนนั้นมีมากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วนอกจากนี้รถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้กันมากขึ้นเนี่ยพอกลับบ้านก็ไปชาร์จไฟตอนกลางคืนนะคะทำให้ยอดการใช้ไฟตอนกลางคืนนั้นมากนั่นเองก็คือพีคไปอยู่ตอนกลางคืนค่ะ มาดูน้ำมันดีเซลกันบ้างท่านผู้ชมราคาน้ำมันในประเทศไทยต้องบอกว่าเราใช้น้ำมันบนพื้นฐานของความไม่สงบในตะวันออกกลางนั่นคือปัจจัยภายนอกแต่ปัจจัยภายในก็คือโครงสร้างราคาน้ำมันโครงสร้างภาษีความช่วยเหลือต่างๆนี่คือปัจจัยภายในหลังจากหมดมาตรการลดภาษีน้ำมันดีเซลหนึ่งบาทต่อลิตรเมื่อวันที่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมา ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมีปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะราคาดีเซลขึ้นไปอีกห้าสิบสตางค์ต่อลิตรนะคะและจะทยอยปรับขึ้นค่ะล่าสุดเช้านี้อยู่ที่สามสิบเอ็ดบาทต่อลิตรนะคะลองทายสิคะท่านผู้ชมถ้าไม่มีการชดเชยราคาน้ำมันดีเซลจากกองทุนน้ำมันเลยเนี่ยดีเซลจะราคาเท่าไหร่ อันนี้สมมุตินะสมมุติไม่มีการชดเชยเลยเนี่ยดีเซลจะอยู่ลิตรละ สามสิบหกบาทค่ะ แต่ไม่ต้องตกใจนะไม่ไปถึงตรงนั้นหรอกนะคะอันนี้มีการชดเชยอยู่นะคะวันสุดท้ายของการสิ้นสุดมาตรการภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลหนึ่งบาทของกระทรวงการคลังนะคะแล้วก็เพื่อลดภาระให้กับประชาชนผู้ใช้กลุ่มน้ำมันดีเซลที่ประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือกบน ได้มีมติให้รักษาระดับราคาน้ำมันดีเซลนะคะโดยใช้เงินกองทุนน้ำมันมาช่วยชดเชยไปพลางๆก่อนค่ะชดเชยบางส่วนนะ ก็ขึ้นราคาไปห้าสิบสตางค์ต่อลิตรและอาจจำเป็นต้องทยอยปรับขึ้นราคาดีเซลแบบขั้นบันไดเพราะว่ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนั้นมีการชดเชยดีเซลมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีที่ผ่านมาชดเชยต่อไปก็ลำบากแล้วแบกไม่ไหวแล้วนะคะทำให้ปัจจุบันนี้สถานะกองทุนน้ำมันนั้นติดลบไปแล้วกว่า หนึ่งแสนสามพัน ล้านบาทค่ะ ปัจจุบันนี้ก็มีการชดเชยราคาน้ำมันดีเซลของกองทุนน้ำมันอยู่ที่ลิตรละสี่บาทเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์ต่อลิตรนะคะในแต่ละเดือนเนี่ยมีเงินกองทุนน้ำมันที่ชดเชยไหลออกทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยเกือบเกือบ เก้าพัน ล้านบาทต่อเดือนค่ะ อันนั้นคือราคาน้ำมันดีเซลนะคะก็ทำใจนิดนึงนะคะว่าวันนี้มาตรการภาษีไม่ได้เข้ามาช่วยแล้วใช้เงินจากกองทุนน้ำมันชดเชยไปเกือบเกือบห้าบาทต่อลิตรนะคะก็แนวโน้มโอกาสที่จะขยับราคาสูงขึ้นก็เป็นไปได้เพราะว่ากองทุนน้ำมันนั้นเป็นเดอะแบกต่อไปอาจจะไม่ไหวแล้วถ้าสงครามหรือว่าถ้าความไม่สงบในตะวันออกกลางมันไม่สิ้นสุดแล้วราคาพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆโอกาสจะช่วยชดเชยนั้นก็จะน้อยลงน้อยลงนั่นเองนะคะไปตรวจสอบราคาน้ำมันเลยดีกว่านะคะในต่างประเทศนะคะคือต้องบอกว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่เกิดเหตุนะคะเมื่อวันศุกร์เกิดเหตุที่ต่างประเทศเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยหลังจากการโจมตีในช่วงเช้าวันศุกร์นะคะที่อิสราเอลยิงมิสไซล์เข้าใส่อิหร่านเนี่ยราคาน้ำมันดิบทะยานพุ่งขึ้นอย่างแรงแต่สุดท้ายปิดตลาดตอนวันศุกร์ตอนกลางคืนเนี่ยราคาน้ำมันดิบก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติล่าสุดสถานการณ์เป็นอย่างไรนะคะไปตรวจสอบจากดร.ณรงค์ชัยใหญ่สว่างนักวิเคราะห์และวางแผนอาวุโสหน่วยธุรกิจการค้าระหว่างประเทศปตท.ค่ะดร.ณรงค์ชัยอยู่ในสายอ๋ออยู่เดี๋ยวเราเบรกแป๊บหนึ่งพักสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับดร.ณรงค์ชัยกันค่ะ ค่ะไปตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดในตะวันออกกลางนะคะว่าเป็นอย่างไรเพราะจะส่งผลกระทบกับราคาน้ำมันนะคะไปที่ดร.ณรงค์ชัยใหญ่สว่างนักวิเคราะห์และวางแผนอาวุโสหน่วยธุรกิจการค้าระหว่างประเทศปตท.สวัสดีค่ะดร.ณรงค์ชัยคะ
สวัสดีครับคุณสร้อยฟ้าและท่านผู้ชมครับ
ค่ะเมื่อวันศุกร์โอ้โหใจหายใจคว่ำเลยเห็นราคาทะยานขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆพอมีการยิงถล่มกันล่าสุดเป็นยังไงคะ
ใช่ครับ คือเมื่อวันศุกร์ช่วงเช้าคือ เก้าโมงเวลาไทยเนี่ยมีการยิง missile นะครับคือจากอิสราเอลเนี่ยยิง missile เข้าไปที่อิหร่านนะครับเพียงแต่ว่าช่วงเย็นวันศุกร์จนถึงเสาร์อาทิตย์เนี่ยมีการตรวจสอบและความเสียหายเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับ
อืม
ทำให้เปิดตลาดเช้าวันจันทร์เนี่ยราคาน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ ของสหรัฐนะครับจากประมาณ แปดสิบสี่ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลก็ลงมาอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับเนื่องจากการที่เขาคาดการณ์ว่าสถานการณ์ในตะวันออกกลางเนี่ยอาจจะไม่ลุกลามใหญ่โตนักนะครับเพราะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอิหร่านเนี่ยเขาก็มีการมาบอกนะครับบอกว่าเอ้ยอันนี้มันเรื่องเล็กน้อยนะครับคือเขาไม่ได้จะตอบโต้อิสราเอลกับเรื่องเล็กน้อยประมาณนี้หรอกนะครับแต่ทำให้ตอนนี้สถานการณ์ถ้าเกิดว่าในสัปดาห์นี้เรายังมันสถานการณ์มันสงบแบบนี้นะครับราคาน้ำมันดิบ
อืม อืม
ดับเบิลยู ที ไอ ในสหรัฐเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ทะยานเหมือนช่วงเช้าวันศุกร์จะตกใจกันได้ครับ
แหมฟังคำพูดของดร.ณรงค์ชัยเช้านี้รู้สึกสบายใจขึ้นว่าราคามันไม่ได้ไปต่อทะยานอย่างรุนแรงนะแต่ก็ต้องจับตาดูว่าในสัปดาห์นี้สถานการณ์ตะวันออกกลางนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ
ถูกต้องครับ
ถ้าหันมามองราคาน้ำมันสำเร็จรูปที่ตลาดสิงคโปร์ล่ะคะเพราะตัวนี้จะจะส่งผลกระทบโดยตรงกับราคาเบนซินดีเซลในบ้านเราอะค่ะ
ครับ ตอนนี้ราคาเบนซินนะครับยังทรงๆอยู่ที่เดิมที่ประมาณหนึ่งร้อยหกดอลลาร์ต่อบาร์เรลแต่ขณะที่ราคาดีเซลนะครับ
ยานอย่างรุนแรงนะแต่ก็ต้องจับตาดูว่าในสัปดาห์นี้ สถานการณ์ตะวันออกกลางนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ
ถูกต้องครับ
ถ้าหันมามองราคาน้ำมันสำเร็จรูปที่ตลาดสิงคโปร์ล่ะคะเพราะตัวนี้จะจะส่งผลกระทบโดยตรงกับราคาเบนซินดีเซลในบ้านเราอะค่ะ
ครับ ตอนนี้ราคาเบนซินนะครับยังทรงๆอยู่ที่เดิมที่ประมาณหนึ่งร้อยหกดอลลาร์ต่อบาร์เรลแต่ขณะที่ราคาดีเซลนะครับก็ใจชื้นขึ้นมานิดนึงเพราะราคาลงมาอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยดอลลาร์ต่อบาร์เรลและมีโอกาสที่จะต่ำกว่าร้อยได้ในช่วงสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าครับ
เหตุผลปัจจัยที่ทำให้ราคาดีเซลอยู่แถวๆเคยอยู่
ครับ
หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า ดอลลาร์มันลงมาแถวหนึ่งร้อยดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้นี่เหตุผลคืออะไรคะ
ครับ เพราะว่าตอนนี้โรงกลั่นต่างๆที่เคยรายงานไปเมื่อประมาณต้นมีนานะครับคือโรงกลั่นไม่ว่าจะเป็นทั้งในอินเดียในแถบเอเชียต่างๆที่เขาปิดซ่อมบำรุงใช่ไหมครับตอนนี้เขาเริ่มที่จะกลับมาแล้วคือซ่อมบำรุงเสร็จแล้วเขาก็เริ่มกลับมากลั่นเป็นปกติเพราะฉะนั้น
อื มค่ะ
supply ในตลาดเนี่ยมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นทำให้ราคาดีเซลเนี่ยมันปรับระดับลดลงมาได้ครับถ้าเกิดว่าไม่มีตะวันออกกลางครับ
อืม ค่ะ
คือถ้าเกิดไม่มีสงครามครับ
คือถ้าตัดปัจจัยที่ราคาจะแรงขึ้น ถ้าแรงขึ้นจากตะวันออกกลางอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าดู
ครับ
supply ก็คือดูปริมาณน้ำมันดีเซลในตลาดโลกที่จะออกสู่ตลาดโลกจริงๆแล้วเนี่ย supply เริ่มมีกลับเข้ามาแล้วนะคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
อืมเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ประเด็นสำคัญก็คือว่าการเจรจาในตะวันออกกลางนั้นจะเป็นอย่างไรจะสามารถสงบได้เร็วมากน้อยแค่ไหนความเสี่ยงอยู่ตรงนั้นประเด็นเดียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมนี่คือเรื่องของน้ำมันแล้วราคา แอล เอ็น จี ล่ะคะก๊าซธรรมชาติเหลวล่ะคะ
ครับราคา แอล เอ็น จี ช่วงนี้จะ พลิกความคาดหมายครับคือมันแรงมากกว่าคาดการณ์ครับคืออยู่ที่ประมาณ สิบจุดเจ็ด ดอลลาร์ต่อล้าน บี ที ยู นะครับคือปัจจัยหลักๆที่สำคัญเนี่ยเพราะว่ามีผู้ค้าราย อาจจะบอกว่าหน้าเดิมแต่สั่งซื้อมากขึ้นนะครับอย่างเช่นเวียดนามบังกลาเทศหรืออาร์เจนตินานะครับคือเขามีการนำเข้า แอล เอ็น จี เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาอยู่ในฤดูร้อนแล้วก็มีการใช้ไฟฟ้าเปิดแอร์มากขึ้นแล้วก็ทำให้เขามีการใช้ไฟฟ้ามากขึ้นครับ
อื ม อ๋อมีคำสั่งซื้อ แอล เอ็น จี เข้ามามากขึ้นทำให้ราคาทะลุ สิบ ดอลลาร์ต่อล้าน บี ที ยู ไปแล้วนะคะล่าสุดเท่าไหร่คะ
ล่าสุดเป็น สิบจุดเจ็ด ดอลลาร์ต่อล้าน บี ที ยู ครับ
อืมก็เริ่มน่าวิตกกังวลนะทิศทางนี่คือขึ้นอยู่กับ demand ว่านานาประเทศจะสั่งซื้อหรือมี demand แอล เอ็น จี เข้ามามากน้อยแค่ไหนนะคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ อาจจะต้องกังวลในเรื่องของอุณหภูมิในช่วงฤดูร้อนฝั่งเอเชียด้วยนิดนึงนะครับ คือถ้าเกิดว่า
อืม ค่ะ
มันสูงกว่า สี่สิบ องศาเนี่ย ก็มีแนวโน้มที่เราจะใช้ไฟฟ้ามากขึ้น
อืม
อย่างเช่นประเทศไทยนะครับ ก็ใช้ไฟฟ้ามากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ต้องนำเข้า
อืม
แอล เอ็น จี มากขึ้นครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ตรวจสอบสั้นๆก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะดรณรงค์ชัยใหญ่สว่างนะคะจากปตทวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ